คนละครึ่งเฟส หก เข้าครม.พรุ่งนี้ รัฐบาลแจกอีกของขวัญปีใหม่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมชาวไทยทั้งประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ คนละครึ่งเฟส หก เข้าครม.พรุ่งนี้ จับตารัฐบาลแจกอีกของขวัญปีใหม่ รมว.คลังบอกให้รอดู ยันสถานะทางการเงินการคลังยังเข้มแข็ง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสถานะการเงินการคลังยังดีอยู่ ขอให้ใจเย็นๆ รัฐบาลกำลังทำให้ดีที่สุด แต่เราโชคดีที่หลายๆเรื่องดีขึ้น และจะรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังไว้ให้ดี ผู้สื่อข่าวถามว่าประชาชนตกใจเรื่องการขึ้นค่าไฟในปีหน้า พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะทำให้เดือดร้อนน้อยที่สุด เมื่อถามว่าของขวัญปีใหม่จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเข้าเข้า ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ในส่วนของกระทรวงการคลังจะเสนอของขวัญปีใหม่ให้ที่ประชุมครม.พิจารณา ในวันพรุ่งนี้ เมื่อถามว่าโครงการคนละครึ่งเฟส หก จะไม่มีแล้วใช่หรือไม่ นายอาคมกล่าวว่าเดี๋ยวรอดูรอดู นายอาคมกล่าวถึงสถานะทางการเงินการคลังว่ายังเข้มแข็ง เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นและดีขึ้นโดยลำดับ และในปีหน้ายังไม่มีความเสี่ยง ส่วนระยะกลางจะปรับลดลงเพดานหนี้สาธารณะให้มาเท่าเดิมที่ร้อยละหกสิบหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันขยายเพดานหนี้สาธารณะมาอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบ ยังต้องติดตามสถานการณ์อีกสักระยะ เพราะเศรษฐกิจอยู่ระหว่างเริ่มฟื้นตัว และยังมีความเสี่ยงจากผลกระทบเศรษฐกิจโลก ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ